สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นลำดับที่ 131 นะคะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟังไพ่เล่าเรื่องไปก่อนนะคะ ทุกคนอ้อค้างดวง 12 ราศีอยู่ ประมาณ 5 ราศีนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้อ้อมาเคลียร์งานให้นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ก็จะ ติดอะไรหลายอย่างนะคะทำไม่ทันนะคะ เอาฟังไพ่เล่าเรื่องไปก่อนละกันเนาะนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่อยากจะบอกแนวทางอะไรนะคะ อยากจะสื่อสารอะไร เป็นภาพรวมนะ เป็นของทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ลองรับเปิดใจรับชมดูนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สี่เหรียญ ความปลอดภัยได้เกิดขึ้นในชีวิตชะตาชีวิตของคุณแล้วนะ 1เหรียญ The Lovers นะคะ เป็นไพ่6เหรียญ 3ดาบ มีคนแอบอิจฉาพวกคุณด้วยแหละนะ เป็นในเครือญาตินะคะ ญาติพี่น้อง ไม่ใช่เซฟโซนที่ดีเสมอไปนะคะ คนที่คุณให้การช่วยเหลือนะคะ คนที่คุณไว้วางใจ แต่พวกเขาอาจจะไม่ได้มีความจงรักภักดี ไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อคุณเลยนะ แต่อย่าหาได้แคร์นะ <laughs> ชีวิตของคุณมันเป็นคนที่มีความสุขสบายในสายตาของคนอื่นนะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงคุณก็ผ่านการก่อร่างสร้างตัว ผ่านความอดทน มานานนะคะ กว่าคุณจะได้ดิบได้ดี กว่าคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ แต่ว่า คือบุคลิกของคุณเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเอง นะคะ คิดแล้วก็จะทำนะคะ จะไม่นั่งรอใคร จะไม่รอฤกษ์งามยามดี จะไม่รอการ support เหตุผลจากใคร คุณมีความพร้อมคุณก็ลงมือทำ เรียนรู้ไปกับการลองผิดลองถูกอ่ะ นี่คือจุดเด่นของคุณนะคะ ซึ่งหลายๆคนน่ะทำได้ไม่เหมือนคุณ พอทำได้ไม่เหมือนคุณก็อาจจะมีความอิจฉาเกิดขึ้น ในช่วงนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นมาก ดีขึ้นจากแต่ก่อนเยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะมี ในเรื่องของการเงินที่มันขยับขึ้นนะคะ มีกำลังใจในการใช้ชีวิต มีความสุขขึ้นน่ะ ภาพรวมของคุณคือมีความสุขแล้วคุณก็นิ่งด้วย ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวทางโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เหมือนไม่มีใครรู้ว่าคุณทำอะไร มันก็เลยเป็นจุดที่คุณปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนอิจฉาคุณนะ เป็นไพ่7ดาบ เป็นไพ่3ดาบนะคะ คอยแทงข้างหลัง คอยทำร้ายคุณอยู่นะคะ คอยขัดขวางไม่ให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในพลังงานของคนกลุ่มนี้นะคะ เป็นคนในเครือญาติครอบครัวนะ ทำในเรื่องของไสยศาสตร์ใส่นะคะ หลายๆท่านเจอเรื่องนี้มานะคะ ไม่จบยังไม่จบนะคะ บางคนก็อาจจะไม่โดนหรอกแต่ว่าอาจจะโดนเขาใส่ร้ายเขาเยาะเย้ยแต่อ้อจับพลังงานหลักๆได้มันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นนะคะใช้วิญญาณใช้อาถรรพ์ใช้มนต์ดำนะคะ มาสกัด คุณไม่ให้คุณมีความก้าวหน้าไม่ให้คุณมีความสุขให้คุณเจอแต่เรื่องของความหนักใจเหนื่อยหน่ายใจเหตุผลมาจากในเรื่องของมรดกนะคะคุณอาจจะได้ดีกว่าเขาแล้วเขาก็ไม่พอใจนะคะ มันเป็นลักษณะของการประท้วงความไม่พอใจการไม่ยอมรับความจริงเหมือนคนดื้อรั้นอะจะเอาให้ได้นะคะโดยไม่สนใจว่า ก็เซ็นแล้วกฎหมายมันก็เป็นไปตามนั้นแล้วนะคะมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่เหมือนคนแบบ ไม่ยอมรับนะคะ ไม่เป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่แล้วก็อิจฉาคุณมากนะคะ นะ สิ่งที่มันเป็นชีวิตของคุณอ่ะคุณเจอแต่คนหลอกลวงเจอแต่คนไม่จริงใจนะคะเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยตอนนี้อ้อมมองว่าคุณไปไกล นะคะคุณอยู่ห่างไกลจากความรักครั้งเก่ามากนะไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะตอนนี้เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังจะไปสู่จุดที่คุณมีความสุขมากขึ้นหรือคุณอาจจะอโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ทำร้ายคุณคุณปล่อยวางคุณอโหสิกรรมแล้วคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะมันก็อาจจะเป็นผลดีกับคุณได้เหมือนกันนะคะทีนี้ไพ่สามดาบนะคะไพ่อยากเตือนอะไรนะในส่วนของสามดาบ ก็ อย่าไว้ใจใครมากเกินไปอย่าไว้วางใจใครมากเกินไปเพราะว่าบางคนเนี่ยจะบอกว่า ฉันเป็นคนซื่อสัตย์นะฉันเป็นคนดีแบบนั้นแบบนี้นะแต่ความจริงก็มีความอิจฉามีความอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนคุณอยากสำเร็จอย่างคุณอยากเด่นดังมีชื่อเสียงเหมือนคุณเขาลึกๆเขาก็ อยากให้คุณมีปัญหาชีวิตอยู่เหมือนกันนะเขาก็ไม่ได้คาดเขาก็ไม่ได้หวังว่า เขาก็ไม่ได้ยินดีกับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่คุณควรทำคือเก็บตัวค่ะอยู่เงียบๆไม่ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังไม่ต้องให้ใครรู้ความลับของเรามากเกินไปนะคะมันอันตรายนะคะเพราะว่า รู้พวกเขาแบบอิจฉาคุณหนักมากเลยอะนะคะ แล้วไพ่ที่อยากจะสื่อสารนะ ตอนนี้คุณโดนคนทำร้ายลับหลังนะคะแทงข้างหลังอยู่นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหนักใจ ต้องแบกรับอะไรก็ไม่รู้นะคะรายได้ทำงานเยอะแต่รายได้เข้ามาคือ มันไม่ขยับอะมันไม่ขยับมันไม่กระเตื้องเลยนะคะถึงจะขยับก็น้อยนิดน่ะเขาบอกว่าอดทนหน่อยนะคะมันจะคลี่คลายคุณจะบรรลุเป้าหมายคุณจะผ่านพ้นจุดที่ยากที่สุดที่คุณเผชิญหน้าอยู่ตรงนี้คุณจะผ่านจุดที่ยากที่สุดไปได้หมดเลย ถ้าเขาสกัดการมีชื่อเสียงของคุณทุกอย่างก็จะหยุดนะคะคุณก็จะมีชื่อเสียงคุณก็จะกลับมามีชื่อเสียงถ้าเขากีดกันในเรื่องของการเงินกับคุณนะคะ คุณก็จะได้ในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น คุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ จากเหตุการณ์ตรงนี้นะ แต่ไพ่แนะนำนะคะ อยากให้คุณอโหสิกรรม นะคะ อยากให้คุณให้อภัยเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวร ในภพชาตินี้แหละ ตามไล่ล่า ตามทำลายล้างคุณ ตามขัดขวางคุณนะคะ กลัวคุณได้ดิบได้ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ คุณไปได้แน่นอน เพราะเขาพยายามขวางทุกอย่างเลย ขวางทุกทางเลยนะคะมาดูนะ เขาคิดอะไรกับคุณนะ คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะ กัดไม่ปล่อยเลยนะคะ สกัดมากเลยอะแต่ต่อหน้าทำเป็น พูดเพราะอะไรเช่นนี้นะคะมาดูกันว่าเป็นยังไง เขาอิจฉาคุณมากเลยอะมันเป็นพลังงานของความริษยา จิตใต้สำนึกของเขามีแต่เรื่องคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องของที่มรดกทรัพย์สิน คุณอาจจะได้ที่ที่มันสวยกว่า ได้เยอะกว่าด้วยมรดกคุณได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย เหมือนเขาไม่อยากให้คุณได้ค่ะ เขาอยากเอาทั้งหมดคนเดียวน่ะนะคะ เขาอยากล้มหน้ากระดานหมดเลยนะคะ ไม่อยากให้คุณครอบครอง อยากทำลายชีวิตของคุณ อยากให้คุณพัง อยากให้คุณล่มจม ไม่อยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณมีเหตุแต่แบบความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น คิดไม่หวังดีนะคะ ทั้งที่ตัวคุณก็ช่วยเหลือเขามาตลอด แต่คนคนนี้เนรคุณมากเลยนะคะมาดูกันแล้วเขาจะได้รับเวรกรรมยังไง นะคะ เขาจะได้รับวิบากกรรมยังไง แน่นอนแหละ ไฟมันจะสุมทรวงเขาอะตอนนี้จิตใจก็ร้อนเหมือนไฟเผาในหัวใจของเขาอะมีแต่ธาตุไฟไฟไฟขึ้นมา คนคนนี้นะคะ เขาคาดหวังอะไรเขาก็จะไม่ได้ค่ะทุกคน เขาคาดหวังเงิน คาดหวังความร่ำรวย คาดหวัง อะไรต่างๆ จากบทบริวารคนรอบตัวทั้งลูกสาวลูกชายเขาเนี่ย มีลูกอยู่2คน มี ผู้ชายเป็นคนโต ผู้หญิงเป็นคนเล็กอะไรเงี้ยนะคะ ลูกก็จะไม่ได้ดั่งใจ ลูกก็จะไม่ส่งเสียเงินให้อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนทำงานได้มีเงินเดือนแต่ก็ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ต้องได้รับเวรกรรมนะคะ ก็จะทำให้เขาอยู่ในเหตุแห่งความขัดสนนะคะ ความไม่มีกิน ความทุกข์ใจ ความอึดอัดนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความอัตคัดมากๆนะคะ เขาจะได้รับอะไรอีกไหม นะคะ เกี่ยวกับคู่รักคนรักนะคะ คนรักจะนอกใจค่ะ เพราะแฟนเขาคู่ครองของเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว แล้วเขาพยายามควบคุมทุกอย่างนะคะ ควบคุมคนรักเอาไว้ด้วยการใช้มนต์ดำมนต์เสน่ห์นะคะ แต่พอมนต์มันเสื่อมมันคลายอะค่ะ ก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเนี่ยจะออกไปจากชีวิตเขา จะบอกเลิกหรือจะหนีไปมีชู้อะไรเช่นนี้นะคะ ครอบครัวก็จะแตกร้อนเป็นไฟอยู่เหมือนกัน นะคะ เขาจะเจอหนักมากนะ แล้วคุณจะหลุดพ้นไหม คุณเมื่อไหร่ที่คุณจะหลุดพ้นแล้วกันนะเมื่อไหร่ที่คุณจะหลุดพ้น ถามว่าเมื่อไหร่เข้าเดือน 6 ค่ะ เข้ากลางปีพอดีเป๊ะเลย คุณจะหลุดจากสิ่งที่คุณเหนื่อยใจย่ำแย่ ทุกข์ทรมานนะคะ ขัดสนทางการเงินคุณจะหลุดนะในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะ คุณจะเห็นภาพความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่ คุณรับรู้ได้ว่าตัวเองมีความสุขขึ้นนะคะ หรือการเงินก็เข้าหาคุณแบบในแบบที่มันเสถียรเสถียรมากเลยนะคะ นี่คือศัตรูคนที่ทำให้คุณติดขัดมา นานมากมาตลอดเวลานะคะ มีนอกเหนือจากคนในครอบครัวญาติพี่น้องแล้วมีศัตรูที่ไหนอีกไหม มีศัตรูที่ไหนอีกไหมที่ทำร้ายคุณศัตรูทางความรักไงคะ ศัตรูทางความรักที่คอยขัดขวางไม่อยากให้คุณสมหวังในความรักไม่อยากให้คุณมีความสุขคอยกลั่นแกล้งคุณมาบีบคุณในเรื่องการเงินมาบีบคุณในเรื่องการงานก็ทำไสยศาสตร์ใส่นี่แหละนะคะคล้ายๆกับญาติคุณเลยคุณโดนหลายทางมากกับการโดนทำลายแต่หลักๆอ่ะพวกเขาจะอาจจะบีบคุณด้วยหลายวิธีการนะคะในการทำร้ายลับหลังนะคะดิสเครดิตคุณก็ได้นะทำให้คุณมีปัญหาการเงินคือการเงินของคุณมันเข้ามาแต่มันเข้ามาไม่เยอะมันพอประมาณพอได้ค่าใช้จ่ายแต่ คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจอะไรเช่นนี้นะคะเพราะมันอึดอัดมากนะคะ มีศัตรูทางความรักด้วยนะ คุณโดนทำร้ายทุกทางเลยทั้งที่ตัวคุณก็เป็นคนน่ารักมากเลยนะคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะคุณเป็นผู้ให้กับคนอื่นมาตลอดเลยแต่สิ่งที่คุณได้รับนะคะคนพวกนี้เกิดความโลภนะคะ มองไม่มีดวงตาที่เห็นธรรมนะคะ มาดูกันนะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับพวกคุณนะคะ1เหรียญ ความสุขค่ะทุกคน โอ้ถ้าคุณขัดสนทางการเงินถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องของเงินเพราะรายได้มันล่อยหลอหมดหลุดไปหมดเลยอะค่ะ จงมีความสุขนะจงไว้วางใจจงสบายใจได้ว่ามันจะเข้ามาหาคุณเยอะมากผ่านโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะผ่านจากความพยายามความฝ่าฟันของคุณนั่นเองทุกอย่างมันจะทะลักเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะมากนะคะมันเปลี่ยนแน่นอนคุณจะได้เงินก้อนใหญ่หรือคุณจะหาได้เยอะมากๆนะคะตามที่คุณพึงปรารถนาทั้งหมดเลยเรามาดูในด้านของความรักหน่อยน่าจะโดนเอาเปรียบเยอะจนไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครแล้ว นะคะแต่ ก็ The Lover นะคะ คุณเสียหลักเพราะความรักมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะคนที่เข้าหาคุณน่ะทำดีกับคุณแต่ต้องการผลประโยชน์จากคุณน่ะต้องการเงินต้องการ connection ต้องการช่องทางโอกาสในการสร้างรายได้อะไรต่างๆจากคุณต้องการเทคนิคในการทำงานจากคุณอย่างเงี้ยแต่เขาไม่มีความจริงใจนี่คือสิ่งที่คุณโดนมาเยอะมากมันทำให้คุณรู้สึกเข็ดหลาบแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับไปมองคนคนนั้นให้เป็นคนดีได้อะค่ะเหมือนตอนนี้คุณตาสว่าง เห็นความเห็นแก่ตัวของเขาแล้วก็มันเป็นความรู้สึกแบบ ไม่ต้องการสิ่งที่คุณคาดหวังคือความรักครั้งใหม่ นะคะความรักครั้งใหม่ความรักที่ เหมือนให้ประโยชน์กับเราบ้างไม่ใช่แบบจะให้เรามาเสียเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวอาจจะมีใครเข้ามาไหมแน่นอนค่ะไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะความรักที่มาพร้อมกับคำว่าครอบครัวความอบอุ่นการแต่งงาน นะคะ คนคนนี้อาจจะมาดามหัวใจคุณมาปลอบประโลมในจิตใจคุณเป็นคนที่มียศตำแหน่งค่อนข้างสูง เช่นเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นมียศถาบรรดาศักดิ์ในหน้าที่การงานนะคะ ก็ เขาก็ค่อนข้างนิ่ง เป็นคนเงียบขรึมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบนะแต่ว่าอ้อมมองว่า ในสถานการณ์เนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรอ้อมมองว่าเขาเข้ามาด้วยความปลอดภัยเข้ามาด้วยการเอาข่าวดีมาให้กับคุณน่ะนะคะเนี่ยช่วงนี้เราทำไพ่เล่าเรื่องมานะก็จะ เนื้อคู่เริ่มมาแล้วนะคนที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะเริ่มมาแล้วคนเก่าๆที่เอาเปรียบคุณเริ่มออกไปจากชีวิตของคุณแล้วอะนะคะเพราะว่าตอนนี้บารมีของคุณสูงมากนะ สูงนะคะสูงมากพอที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์จากคนที่ไม่หวังดีจากคนที่ทำร้ายคุณไม่ว่าจะจากเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในส่วนของ คุณนะคะวิตกกังวลหนักแล้วงั้นเหนื่อยบางครั้งคุณท้อด้วยคุณไม่มีกำลังใจคุณไม่รู้ว่า คุณลงมือทำอะไรไปมันก็ได้ไม่เต็มที่อะค่ะมันเหนื่อยได้ไม่คุ้มทุนอะมันก็เลยทำให้คุณแบบ ไม่อยากจะทำไม่มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรอะนะคะแต่อ้อมมองว่าคนที่จะมาปลดล็อกชีวิตคุณได้คือความรักนะ คู่ครองคนรักคนที่จะมาช่วยมาส่งเสริม มาเปลี่ยนในเรื่องของชะตาชีวิตอะไรต่างๆนะคะ คือในลักษณะเนี้ยที่คุณจะได้เจอ แล้วมันก็เป็นความรักที่ ดีมากด้วยนะคะ ไม่รู้จะอะไรต่อแล้วเนี่ยดีมากนะคะช่วงนี้นะอ้อบอกเลยว่าคุณจะได้เจอ สิ่งที่มันคู่ควรอ่ะมันเป็นความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ มันไม่ต้องแบกอะที่ผ่านมาคุณตกอยู่ในเป็นความรักแบบ ลับๆไม่เปิดเผยมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยแต่ความรักครั้งใหม่อ่ะเขาเอาความสุขมาให้กับคุณน่ะ นะคะเขาอาจจะเป็นคนมีเป้าหมายที่ใหญ่มากๆนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะจนกลายเป็นคนที่ปรงเหมือนกันนะคล้ายๆกับคุณนั่นแหละนะคะผ่านประสบการณ์ชีวิตการหนักๆการโดนทำร้ายหรือว่าอยู่ท่ามกลางความไม่ปลอดภัยเป็นเหตุเช่นนี้ก็ได้นะคะ นะ มาดูกันต่อนะคะ ขออนุญาตดูกันต่อว่าเป็นยังไง ในพลังงานสิ่งที่ เขาเห็นขึ้นมาเนาะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ คุณน่าจะพ้นทุกข์แล้วนะจากสิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟัน อดทนมาสุดเลยอดทนทั้งคำดูถูกอดทนทั้งการโดนกลั่นแกล้งโดนการทำร้ายลับหลังสารพัดสิ่งที่คนคนหนึ่งจะทนได้ นะคะแต่ คุณผ่านอ่ะคุณจะผ่านบททดสอบอันยิ่งใหญ่ตรงนี้แล้วคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มาในรูปแบบของความรักครั้งใหม่และความรักครั้งใหม่ก็เอาการเงินมาให้กับคุณแต่มันอาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนแนวทางการดำเนินชีวิตเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณไปเหมือนกันเพราะมันเป็นจุดที่ท้าทายอะนะคะเข้ามาหาคุณด้วยคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะ อะไรที่ทำให้คุณเสียใจจงลืมมันไปนะคะปล่อยผ่านไม่จำเป็นต้องจำทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่จำเป็นเลยนะคะเราจำแต่ปัจจุบันดีกว่าเราอยู่กับปัจจุบันนะคะ ถ้าคิดถึงอดีตคุณก็เสียใจอะคิดถึงอนาคตมากเกินไปคุณก็วิตกกังวลนะคะถ้าคุณคิดอยู่กับปัจจุบันน่ะคุณจะมีความสุขหรือคุณจะนิ่งขึ้นนะคะอารมณ์มันก็จะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะมาดูต่อเนาะ ขอดูต่อ นะคะ7ดาบคืออะไร ญาติพี่น้องเนี่ยนะ มาหลอกหลอนมากเลยนะคำว่าครอบครัวญาติพี่น้องอิจฉาคุณมากเลยเขามันไม่ใช่แค่หนึ่งคนค่ะทุกคนเขารวมหัวกันนะคะยุแหย่คนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นญาตินะคะ ญาติคนอื่นก็ยุแหย่อีกญาติคนหนึ่งอ่ะให้ทำร้ายคุณนะอาจจะลงมือทำคุณไสยปิดกั้นดวงชะตากลั่นแกล้งเนี่ยมันเป็นคนหลายคนรวมหัวกันนะคะยุยงยุแหย่กันอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขาอ่ะเวรกรรมของเขา เนี่ยมีอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รอจัดการอ่ะโอ้เขาจะโดนหนักมากค่ะทุกคน โดนหนักจุกๆเลยเขาจะมีเรื่องให้เขาเสียใจความรักก็จะแตกไงสามีภรรยาก็จะหนีไปมีชู้ลูกเต้าบริวารอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอะหาเงินมาได้ก็ไม่ช่วยเขาไม่เปย์เขาไม่ support เขานะคะครอบครัวเขาจะหนักมากเลยเดือดเนื้อร้อนใจครอบครัวจะร้อนเป็นไฟนะคะมีเรื่องราวหนักๆมีคดีความอย่างเงี้ยเข้ามาทำให้พวกเขาแก้ไขปัญหาไม่ตกเลยว่าโอ้เมื่อไหร่มันจะจบนะสิ่งที่เจออยู่มันจะผ่านไปได้ไหมคุณหนักค่ะนะคะในขณะเดียวกันชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งที่มันคู่ควรกับการทำความดีมาตลอดความอดทนของคุณมาตลอดนะคะตอนนี้คุณเหนื่อยนะคะแต่อ้อไม่เห็นพลังงานเรื่องน้ำตานะคะเหมือนคุณเหนื่อยจนคุณ เหมือนคุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะร้องไห้มาเยอะตอนนี้คุณไม่มีน้ำตาแล้วอะค่ะคุณไม่ร้องไห้แล้วอะค่ะแค่คุณรู้สึกเหนื่อยอยู่ในใจแค่อยากพักแค่ไม่อยากเจออะไรกับใครเนี่ยเพราะสถานการณ์มันวุ่นไปหมดเลยมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ อดทนนิดนึงเข้ามิถุนาแบบทุกอย่างจะราบรื่นนะคะจะผ่านพ้นไปได้แบบสบายๆเลยนะคะ มาดูสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะบอกอะไร เขาก็บอกว่าจงอดทนค่ะจงอยู่กับตัวเองอย่าคิดมากนะคะ ตอนนี้คุณยังมีวิบากกรรมมีเศษวิบากกรรมอยู่เล็กน้อยนะคะนั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติปัจจุบันชาติทำให้ครบถ้วนค่ะแล้วคุณจะเจอคู่ครองที่จะได้อยู่กันยันแก่เฒ่าเนื้อใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนื้อคู่อะไรต่างๆก็จะได้ออกไปจากชีวิตของคุณชีวิตของคุณจะได้ง่ายนะคะราบรื่นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์แล้วจะได้รับการปกป้องดูแล เนี่ยเหมือนคุณได้เห็นเพื่อนกินนะ เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเนี่ยคุณเข้าใจในพอยต์นี้เป็นอย่างดีนะคะมีแต่คนลายล้อมเอาผลประโยชน์จากคุณรบกวนคุณนะคะแต่ไม่มีใครคิดจะช่วยเหลือนะคะมีแค่หนึ่งเดียวที่คุณจะได้เจอว่าเขาช่วยเหลือคือ เป็นเนื้อคู่ตัวจริงของคุณนะคะ เขาบอกว่า จงทำตัวเงียบๆทำอะไรให้เป็นความลับๆหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีเข้ามาแบบเหนือปาฏิหาริย์เหนือความคาดหมายเลยนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่กันเป็นการเจอคู่ที่มีดวงสมพงษ์ต่อกันนะคะ คู่ครองที่จะมาดึงมาหนุนคุณให้คุณมีแต่ความก้าวหน้านะคะนี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องใน EP ที่131นะคะทุกคนนะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามให้กำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ พอแล้วกับการโดนกระทำนะคะไม่ต้องไปคิดตอกย้ำกับความรู้สึกด้านลบนะคะขอให้เราโฟกัสอยู่กับตัวเราอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังโดยไวที่สุดนะคะขอบคุณนะคะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ